มาครับผมสวัสดีครับอยู่กันในเกม neoduel backpack monsters ครับ เปิดมาได้ลูกฟ้ามาอ้าวเราทำบรากูนได้เลยจัดไปครับ
We've all been there.
ก็ผม ยังไม่ผสมมิล่านะคิดว่าเดี๋ยวทำเป็นลูกกลมๆแล้วผสมบรากูนดีกว่าตรงนี้เขาก็ผสมบรากูนเหมือนกันนะครับเราได้จำนวนตัวเยอะกว่า1ตัวชนะไปฮะ
Except me. You pulled a victory out of your hat.
พอดีเลยนะครับได้ Water Essence นะฮะมาผสมขึ้นพอดีขึ้นขั้นพอดีเลยก็เดี๋ยวเราหยิบแมลงมาสักตัวหนึ่งครับเผื่อว่าเอามาผสมเข้าคู่กับมิล่าฮะ
Ready or not, here we go.
รอบนี้ครับเจอบรากูนเหมือนกันนะฮะยังไม่ได้เลือกธาตุนะยังเป็นลูก essence สองสีอยู่ยังไม่เป็นกลมๆและมีแลคคูนมาฮะค่อนข้างตีแรงอยู่มีบรากูนก็ตีแรงเช่นกันฮะเรียบร้อยเลย
Oh, wow. That was a close one.
ได้เลือก augment นะครับอัปเกรดอะไรดีวันนี้ธาตุน้ำแน่นอนครับมีเป็น Slippery Ground นะครับเหมือนกับว่าทำสถานะ Clumsy ตรงนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ย trigger ช้าลง 3% นะครับต่อ stack ซึ่งมันจะได้มาตามธาตุน้ำที่เรามีในกระเป๋านะครับหรือว่าอันบนก็จะมาช่วยลด cooldown ฮะ30 เปอร์ตามธาตุที่เราเปิดมากที่สุดก็คือธาตุน้ำนะขึ้นอยู่ว่าเราจะไปทางลด cooldown หรือว่าจะไปทำ debuff ใส่ศัตรูเดี๋ยวผมขอเล่นอะไรแปลกๆหน่อยก็น่าจะลองเล่นเป็น Slippery Ground นะครับมันอาจจะได้มากกว่า 30 เปอร์ก็ได้ถ้าเรามีตัวมากกว่า 10 ตัวก็อาจจะทำ debuff ศัตรู trigger ช้าลงมากกว่า 30 เปอร์ก็ได้นะครับถ้าเรามีมากกว่า 10 ตัวนะครับอ่ะลองดู reroll นี้ก่อน โอ้ไฟกับ acid ครับไม่เอาฮะอ่ะมาฮะลองดูมีธาตุน้ำนี่ครับตอนนี้เรามีธาตุน้ำอยู่ไม่กี่ตัว <laughs> กำลังจะขึ้นบรากูนนะครับมีหยดน้ำมาเอามาทำค่า flow ซึ่งบรากูนจริงๆเราเคยเล่นแล้วมังกรน้ำนะครับเอามาแบกได้จะต้องมีตัวสร้าง flow เยอะๆครับให้มังกรน้ำเราตีแรงฮะอ่ะตรงนี้ครับต้องผสมก่อนผมดึงเต่ามานะว่าจะมาสร้างโล่สร้างเกราะนะครับเอาโดมิฮะหยดน้ำมาด้วยนะครับอันนี้สร้างค่า flow ได้แล้วก็เพิ่มขึ้นได้ตามลิงก์ที่เราเปิดมีบรากูนตัวที่2เอาไว้ก่อนได้ไหมขอช่องก่อนตอนนี้ต้องการช่อง อ่ะลูกน้ำครับมา1อันกับเดี๋ยวเราเก็บตังค์กันหน่อยครับผมเอาเตาออกไปก่อนขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันฮะ เจอกับธาตุไม้ฮะสายสะท้อนมาก็มี
Backpack Essences alive,
ฮิว2 ตัวครับลูกเขียว3อันฮะละลายโล่เราไม่มีฮิวครับมันน่าจะสู้ไม่ไหว
Cosmium's ready.
damage ยังไม่พร้อมตัวยังไม่พร้อมเต็มไปหมด
We won't judge you if you just
มังกรน้ำมาเลยฮะแต่ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะครับยังไม่มีตัวสร้างค่า flow นะครับมีมิล่าเนี่ยสร้างได้อะอ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มหาช่องก่อนตอนนี้ต้องการช่องแบบพอสมควรเลยและลูกฟ้ามาฮะลูกฟ้าแตกผสมคู่กับแมลงขึ้นขั้นได้ฮะมีกระเป๋ามาหน่อยโอเค Water Essence อีก1อันนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อผสมอะไรจริงๆผสมคู่กับมิล่าอีก1ตัวได้ครับเพราะว่าตัวมิล่าเวลาตีมันจะสร้างค่า flow นะครับได้มานาอะไรมาก็ไม่แย่อะจัดไป เจอ กับธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ
Backpack check,
อันนี้จะผสมขึ้นเป็นบรา
essences aligned,
คูนซึ่งเราน่าจะพอสู้ไหวนะ
cosmians ready.
เราเริ่มจะมีตัวสร้างค่า flow แล้วนะครับ ก็เป็นมิล่าฮะมิล่าน้ำสร้างค่า flow ได้ฮะ ตัวใช้ตอนนี้ยังไม่มี ซึ่งตัวมังกรน้ำของเราฮะ ยิ่งมีค่า flow เยอะ damage ก็จะเยอะขึ้นตามนะครับ และก็ดูเหมือนว่า เอ้ย เอาเรื่องอยู่อะเนี่ย จะแตกครับผม <laughs> เอาจะแพ้เฉยเลยฮะ เดี๋ยวเรียบร้อยครับ
We won't judge you if you just go home and cry like a Delucto.
รอก่อนรอก่อน รอช่องก่อนช่อง มันน้อยไปหน่อย ผมใส่เต่าไปไม่ได้เลยฮะ มันต้องการช่องครับ พื้นที่ไม่เพียงพออะโดไปอีกหนึ่งอัน อันนี้ได้ค่า flow มาเมื่อเริ่มต้นนะครับ มันต้องมีนะ โอเคครับ ได้ช่องมาแล้วฮะ กับลูกฟ้าอีกหนึ่งล็อกไว้ก่อนนะ เผื่อไว้ผสมอะไร ตอนนี้เราใส่เต่าไปได้แล้วฮะ ก็เท่ากับว่าเราสามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้เลยครับ มีชิลขึ้นมาหน่อย และเจอกับน้ำและลมด้วยครับ อันนี้น่าจะกำลังทำเป็นน้ำแข็ง สายน้ำแข็งผมยังไม่ได้เล่นสักทีครับ ค่อนข้างเล่นยากอยู่ ต้องใช้ดวงเยอะ หาสองธาตุมารวมกันครับ ลมกับน้ำมารวมกัน และดูเหมือนว่าเขาตีค่อนข้างช้าด้วยฮะ trigger ช้าลงเพราะว่าเราใส่ debuff เข้าไปเป็น clumsy ตอนนี้ไป 7 ก็ประมาณ 21% นะครับ
You know what you just did is illegal in Korea?
ได้ลูกน้ำมาอีกหนึ่งครับกับมิล่าของเราฮะอัปเกรดขึ้นมา เดี๋ยวผมต้องจัดตำแหน่งใหม่ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ มีเมฆเมฆก็ของน้ำจะเป็นอะไรฮะ เมฆของน้ำจะเป็น Rain Cloud นะครับ ตรงนี้จะทำค่า rain ขึ้นมาก็คือศัตรูจะ regen energy ช้าลง5เปอร์ไม่ต้องมีก็ได้มั้งไม่เป็นไรนะฮะ ที่มันไม่ค่อยพอด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวผิดจะกดสุ่ม
Buckle up, it's showtime!
ตังยังเหลือให้สุ่มอยู่เลย โอเคไม่เป็นไรฮะ ลองดูไหวไม่ไหวรอบนี้เจอกับธาตุลมครับ เปิดมาแล้วก็มีโล่รองรับอยู่ แล้วก็ฝั่งเขาดูเหมือนว่าจะ energy ไม่พอด้วย ตีไม่ออกโอเค สู้ได้อยู่ฮะ
Did you know what you just did is illegal?
Augment ที่ 2 ครับ win win 2ได้รับเงินนะถ้าชนะนะครับอันล่างสุดเป็น Energy ซึ่งไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตรงกลางทิ้งไปแล้วกันนะครับ ได้รับไม่ได้เล่นแอร์นะฮะ ไม่ได้เล่นลม มีคอสเมียนครับ ถ้าเรามีมากกว่าศัตรูเราจะได้ 10 brittle นะครับ ก็ตีแรงขึ้น stack ละ 5 ครับ ก็มี 10 ก็เป็น 50 นะ จัดไปฮะ ขอแค่มีตัวเยอะกว่าศัตรูสุ่มกันต่อครับ มีเงิน 21 เลย แต่ตอนนี้ช่องไม่มีขอช่องหน่อยได้มา 1 เป็นช่อง Defender ฮะโอเคครับ ได้ตัวสร้าง flow ขึ้นมาฮะ กับปูปูนี้มาบวก damage ได้นะครับ ซึ่งจะใช้ 4 flow ในการได้รับค่า Strengthen 1 ก็มาบวก damage เพิ่มเติมครับ ทีละ 1 ทีละ 2 แล้วแต่ว่าจะมี Strengthen เท่าไหร่ อ่ะ จัดไป 2 ตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่พออยู่ดีฮะช่อง ได้ลูก rare มาอีก อ่ะ เดี๋ยวผมต้องดึงมาเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าไว้ผสมอะไร อาจจะใส่ตัวไม่ครบนะในรอบนี้ จะมีแค่ตัวสร้าง flow ครับที่ไม่ได้ใส่เข้ามาฮะรอบนี้ครับเจอกับธาตุน้ำนะครับก็จะมีไม้เล็กน้อยฮะมีตัว unique มาด้วยนะเป็น unique ของธาตุน้ำครับแต่เล่นธาตุไม้มาด้วยเข้าคู่กันแล้วไม่ค่อยมีการสร้างโล่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ไห่หลงของเราก็ damage 15-17 ครับซึ่งจะขึ้นเรื่อยๆตามค่า flow ที่เราสร้างครับก็มีล่าตีได้ค่า flow ขึ้นมาเอาไปใช้ในการสร้างโล่เอามาบวก damage ให้กับไห่หลงและก็ปูครับได้ buff strengthen ก็ตีได้แรงขึ้น
You know what you just did is illegal in Korea?
ไหนดูสิอ่ะนี่ฮะไฮหลงแบกไปครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นมิล่านะครับวิลล่าขั้นอัปเกรดตี 18-21 แหละ อ่ะลูกน้ำเรียบร้อยแล้วครับเงินไม่ได้เก็บฮะในรอบนี้เลยก็ได้ช่องมาเพิ่มเติมดีเลยมีซูเกโกะครับตรงนี้เอามาสร้างค่า flow เพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ผมเบิ้ล โอ้มาเบิ้ลอะไรตอนนี้แล้วสุ่มทีกดเบิ้ลเบิ้ลนี่คือสุ่มยาวๆเลยนะไม่มี cooldown แล้วโอ้โห เจอกับธาตุลมดีครับดูของค่อนข้าง full แล้วครับมีเมฆมาเต็มไปหมดก็จะเป็นสายแบบหลบๆแน่นอนครับจะตีไม่ค่อยโดนแต่เขาก็โดน debuff ไปฮะ Clumsy ครับตรงนี้จะโดนเพิ่มระยะเวลาการ trigger ฮะทุกอย่างในกระเป๋าเขาจะช้าลง 27 เปอร์นะครับ stack ละ 3อ่ะตรงนี้ไหวไม่ไหว เหมือนว่าจะพอสู้ได้นะครับเพราะว่าโล่เราสร้างมาทันกับยิ่งนานเราก็จะยิ่งเก่งครับไห่หลงจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มตีไม่โดนแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าติด fog มาค่อนข้างเยอะโอกาสการตีโดนก็แบบน้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะอ่ะยังไม่เข้าเลือดเรานะครับชิวยังสร้างมาทันยังพอไหวอยู่กับศัตรูที่มีเลือดอยู่100กว่าน่าจะสู้ไหว
An edge of your seat victory.
โอเคฮะสู้ไหวอยู่แต่เดี๋ยวต้องมีตัวที่บอกว่าใช้ค่า flow เป็น damage นะครับซึ่งผมล็อกมาแล้วมาช่วยใช้ค่า flow หน่อยตอนนี้ค่า flow ค่อนข้างเหลือนะครับมีตัวนี้จะเป็นการลิงและได้ random buff 1อันซึ่งสามารถพัฒนาต่อได้หรือว่ารีโกตัวนี้ฮะก็คือผมล็อกไว้ใช้ค่า flow 3ทำ damage 7นะครับและก็สามารถอัปเกรดเป็นจระเข้ได้ซึ่ง damage จะแรงมากๆ ก็มาแปะครับคู่กับธาตุน้ำอะไรก็ได้เลยน่าจะประมาณนี้ไปก่อนตัว Random Buff คงจะไม่เอาฮะผมต้องการตัวผสมอีกหนึ่งตัวครับเป็นเหมือนกับปลาปักเป้า หมดครับบีลริโกอีกหนึ่งตัวฮะ ล็อกไว้ก็ได้ครับตอนนี้ค่า flow ผมว่าน่าจะเหลือๆเอามาช่วยใช้หน่อยและก็เผื่อว่าทำจระเข้2ตัว บ้านนี้ไฟมาครับตอนนี้ Clumsy เรา10 stack ครับก็จะเพิ่มระยะการ trigger ของศัตรูฮะ30 เปอร์แล้วทีครับทุกอย่างจะช้าลงฮะแม้กระทั่งไม้ขีดครับไม้ขีดก็แบบกว่าจะได้ตีกว่าจะได้ทำอะไรก็ช้ามากๆเลยไฟก็ทุกๆ7วิเลยนะครับกว่าจะได้ฮิวถ้าเป็นสายเน้น burn นี่คือ cooldown เยอะขึ้น burn น่าจะไม่ทันนะครับสู้ไหวอยู่
You saw, you.
เราจะไปแพ้ธาตุลมนะครับธาตุลมจะมีความสามารถในการตีเร็วอยู่ละ อ่ะปลาปักเป้าครับมาเลยฮะตรงนี้ผสมขึ้นเป็นจระเข้ได้เลยเนี่ยผมมีลูก epic เก็บไว้อยู่นะครับก็สามารถผสม3อย่างเนี่ยขึ้นเป็นจระเข้ได้เลย อ่ะได้ช่องมาอีกหนึ่งครับ Energy Zone นะส่วนเต่าตรงนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับมันค่อนข้างกินที่วันนี้ถ้าเราเล่นตัวเล็กๆครับตัวแบบเยอะๆเน้นจำนวนเนี่ย augment ที่2ที่เราเลือกมาจะทำงานนะ
Ready or not, here we go.
อย่างในตอนนี้ไม่ทำงานฮะวันนี้ตัวเยอะไม่พอ <laughs> ช่องมันไม่มีมัวแต่สุ่มหาช่องครับอ่ะในรอบนี้ฮะทำ Clumsy ไป12ครับสู้กับธาตุไฟน่าจะไหวฮะทุกอย่างแบบจะช้าลง36เปอร์เลยถ้าเล่นธาตุเดียวค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับ augment นี้แล้วมันยังไม่จบครับมันยังขึ้นได้อีกด้วย
You came, you saw.
มาเลยครับจระเข้สีฟ้าฮะแล้วก็ augment สุดท้ายของเรามี Adrenaline Boost นะครับไม่ค่อยน่าสนใจมี Muscle Up 3เลยแบบน่าสนใจนะครับมีความเร็วได้มา7ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อยากได้ damage มากกว่าตอนนี้เหมือน damage ไม่พอเลยครับแล้วก็มี Purifying Rain นะครับตรงนี้เนี่ยในแต่ละครั้งที่เราทำ rain ใส่ศัตรูจะลบล้าง debuff ของเรานะครับ ก็น่าสนใจแต่ตัวสร้าง rain เราไม่มีเลยนะฮะมันจะเป็นน้องเมฆอะถ้าเป็นสายเมฆสายหลบอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอช่วยได้ งั้นเรามา damage ดีกว่านะครับทุกตัวจะแรงขึ้น6 damage นะครับเริ่มต้นมาแล้วเจอเป็นอาร์เธอร์ฮะอาร์เธอร์จะใช้4 Energy ครับในการสร้างค่า flow ฮะ12 เลยก็ไม่แย่นะครับคราวที่แล้วเราก็เล่นกันมันก็จำเป็นต้องมีนะครับแต่ Energy จะพอไม่พอนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ช่องมาอีกหนึ่งครับช่องเบิ่มเบิ่มมา Chill Zone ฮะเอาตัวอะไรไปใส่ก็ได้ ส่วนอาร์เธอร์อีกหนึ่งผมข้ามไปนะครับวันนี้เนี่ย Attacker เรามี3ตัวมันน่าจะไม่พอแล้วมีครีพิอุสนะครับอันนี้ได้ critical นะคราวที่แล้วเราเล่นกันก็เป็นน้ำสาย cri ซึ่งก็ดีอยู่แต่วันนี้อยากจะเล่นแบบน้ำแบบกระเป๋าน้ำล้วนเลย เพราะว่าวันนี้ฮะยิ่งใส่ธาตุน้ำเยอะ augment แรกของเราเนี่ยอย่าง Clumsy ครับจะทำ debuff ใส่สูค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยแบบอยากลองเล่นกระเป๋าน้ำแบบล้วนๆเลยอ่ะได้ฟ้าโซนมานะครับ ตอนนี้ก็ยัง 12 นะครับอาจ
Hold on tight. This is gonna be epic.
จะแบบขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าผมผสมตัวด้วยแต่ในตอนนี้ก็จะมี damage มากขึ้นนะครับมีจระเข้ขึ้นมาทำ damage มากขึ้นแล้วก็ทำ Brittle ไปด้วยฮะศัตรูโดน damage มากขึ้นอีก 50 เปอร์เป็น debuff ครับนี่หายไปอย่างรวดเร็วฮะศัตรูเรียบร้อยครับมี damage แล้ว damage ก็ได้จากตัวไอ้เข้เนี่ยฮะได้ damage 40นะครับแต่ถ้าเราลิงก์ครบนะครับจะเป็น 65 damage link กับตัวธาตุน้ำให้ครบครับอีก 5 ลิงก์ฮะลิงก์ละ 5 damage นะก็ 65 พอดี ซึ่งนั่นก็แปลว่า Strengthen ก็มีผลกับตัว Maxius หรือจระเข้ของเรานะครับเหมือนจะไม่มีผลนะ Debuff Beetle ที่โดน damage แรงขึ้นก็เหมือนจะไม่มีผลนะครับเพราะว่าโดน 65 นิ่งๆเลยจะมีผลเฉพาะตัวตีนะครับตัวที่เป็นไฮหลงมังกรน้ำตีนะครับอาจจะโดนตีได้แรงขึ้นซึ่ง Maxius หรือจระเข้ของเราเนี่ยมันเป็นตัว support นะครับมันก็เลยแบบ damage ไม่ได้ขึ้นเลย มีตัวตีใหม่ครับเป็นฉลามฮะกริมจอตรงนี้ก็คือได้ damage มา 35-45 เลยแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50 เปอร์โดนแรงขึ้นอีกก็น่าสนใจแต่ตัวตีผมเนี่ยหมดแล้วนะครับไม่มีที่ละถ้าไปแทนก็ไปแทนมิล่าสักตัวหนึ่งนะไม่เป็นไรดีกว่านะครับผมวันนี้เน้นสร้างค่า flow นะครับให้กับไพหลงให้กับตัวแม็กเซสที่เป็นจระเข้ด้วยมาทางนี้และเดี๋ยวไปทางนี้ต่อนะครับเผลอๆเราอาจจะทำจระเข้2ตัวนะมีตัวลิโกะอีก1ตัวก็เดี๋ยวต้องหาลูกน้ำมาผสมหาปลาปักเป้าอีก1ตัวนะทำจระเข้2ตัวน่าจะดีกว่า ไม่เจอครับเจอเป็นแมลงฮะเดี๋ยวผมเอามิล่าไว้แค่นี้ก่อน
The stage is set. The crowd is roaring.
เจอกับธาตุไฟนี่ครับน้องฮิวซูชิมาครับโดน debuff ไป12ฮะ trigger ช้าลง 36% และรอบนี้ตัวผมน้อยกว่าฮะบีเทิลไม่ทำงานครับตีไม่ได้แรงขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะสู้ไหวฮะแม็กเซสของเราช่วยแบกได้ครับขอแค่มีค่า flow ขึ้นมา
Our strategy proved better.
มีลิโกะมาอีกหนึ่งตัวฮะอาจจะพอละเดี๋ยวขอว่าตัวผสมก่อน ได้ช่องครับแต่ช่องน่าจะไม่จำเป็นแล้วนะช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ได้มาเป็นนี่ครับตัวผสมเรียบร้อยแล้วฮะขาดแค่ลูก epic นะครับลูกน้ำ epic โอเคเลยฮะลูกน้ำ epic มาเรียบร้อยฮะเราจะได้จระเข้2ตัวครับมีเป็น Omnicore ฮะอันนี้ได้ buff ทุกอย่างนะครับ2เลยถ้าลิงก์ครบ เจอกับธาตุสายฟ้าเลยครับมีเป็นตัว
The moment we've all been waiting for has come.
unique เป็นซุดมาด้วยรอบนี้เราทำ Brittle ได้ฮะศัตรูจะโดน damage แรงขึ้น 50 เปอร์แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วฮะ HP ศัตรูครับโอเคฮะแบบนี้สู้ได้อยู่
This is no monkey business. Looking at you, Director.
ไหนดูสิมันแรงอะไรโอ้โหจระเข้ของเราแบกจริงๆนะฮะขอแค่ได้ trigger ครับทีละ65เลยและ trigger ทุกๆ3วินาทีนะครับใช้แค่7 flow เองซึ่งในตอนนี้ก็มี2ตัวนะครับเดี๋ยวหยิบ Omnicore มานะ วางตรงนี้ฮะน่าจะสวยหรือแค่ทำให้ลิงก์ครบครับเรามีลูก essence พอสมควรครับหยิบเดวิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย ได้ลูกไฟไม่เอาอาเธอร์ไม่เอาไปกันต่อผมไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ได้มา Critical Zone นะครับเป็นช่องสำหรับตัวตีนะครับตัว support เนี่ยมันจะไม่ cri นะยังไงก็ไม่ cri ต้องให้ตัวไฮหลงแทน ช่องอีกเพียบเลยนะครับก็ตังหมดแล้วด้วยเดี๋ยวเราจัดตำแหน่งแล้วก็ไปกันเท่านี้ก่อน รอบ นี้ครับเจอกับธาตุลม
And now, the moment you've been waiting for.
ตัวเพียบเลย ครับ Brittle ผมไม่ทำงานฮะ debuff เน้นหลบมาเปิดมาทำ Fog มา6อ่ะไม่เป็นไรฮะตีไม่โดนไม่เป็นไรจระเข้เราแบบขอแค่มีค่า flow ฮะทำ damage ได้65แล้วตอนนี้ใส่ไป2ตัวก็แรงอยู่
Victory is yours.
มาครับ Hearthstone เดี๋ยวเราดึงมาฮะก็มาเพิ่ม Max HP ได้ครับถ้าแบบใส่ตัว support เข้าไป มีลิสเกอร์ฮะตรงนี้เนี่ยก็คือจะได้ damage นะผมจัดเลยแล้วกันนะครับมันเป็นตัวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้ในตัวเดียวกันนะฮะยิ่งลิงก์เยอะยิ่งได้ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเผื่อจะ boost ไทยลงขึ้นมาได้ตอนนี้แม็กเซสของเราแบกครับจระเข้ฮะ ได้ช่องมาอีกหนึ่งช่องครับ ตังหมดฮะไปกันเลยรอบนี้ครับ
The stage is set.
เจอกับสายฟ้าดีครับก็
The crowd is roaring.
เป็นมังกรสายฟ้าครับส่วนมังกรไถหลงเราฮะ damage อยู่ที่ 31-33 นะครับแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยมี critical เล็กน้อยด้วยก็น่าจะมาช่วย damage ได้หน่อยนะครับถ้าแบบค่า flow ไม่มีซึ่งในตอนนี้ก็ยังพอเหลือๆอยู่อาจจะใส่ตัวอะไรมาเพิ่มก็ได้ฮะ
OUR strategy proved better.
ไหนดู ซิ มังกรไห่หลงเรา boost damage มาโอ้โหก็ไม่เท่าจระเข้แม็กซีสเลยครับโอ้ไม่ขึ้นเลยจริงๆอ่ะมีเป็น Omni Coin อีกลูกหนึ่งครับ อ่ะซื้อมาแปะวางเลยก่อนแล้วเดี๋ยวเราสุ่มหาอะไรเพิ่มเติมมันไม่ค่อยมีอะไรธาตุน้ำเลยผมต้องแปะลิงก์ให้ครบด้วย โอ้น้ำเบิ่มเบิ่มมาฮะเซเลเนียสเมื่อตีฮะจะ inflict rain นะครับโอ้น่าสนใจแล้วก็ได้ค่า flow มาด้วยนะก็แทนมิล่าผมมาได้เลยเดี๋ยวผมล็อกไปก่อนตรงนี้เงินเหลือเดี๋ยวผมเอาลิงก์ให้ครบนะครับทำลิงก์ให้ครบแล้วกัน เจอกับธาตุสายฟ้านี่
Ready or not,
ฮะเน้น
here we go.
stun มาใส่ท็อกปักมา2ตัวมีสะท้อนเล็กน้อยครับก็มาเข้าคู่กับสีเขียวนะครับเหมือนจะผสมคละคละกันพอสมควรฮะแล้วเปิดมาผมโดน debuff ทุกอย่างฮะ2ซึ่งก็มาแก้ด้วย buff ทุกอย่าง2เหมือนกันครับแต่เป็น4แทนเพราะว่าใส่ Omni Core ไป2แล้วก็เรียบร้อย
Taking candy from a
Electric Essence นะครับก็ขึ้นมานะฮะจับมันขึ้นมาซึ่งมันก็ได้ใช้นะครับเพราะว่า Energy เราจะไม่ค่อยพอถ้าใส่ Attacker ไปหลายตัวครับตอนนี้ได้มาตัวแล้วด้วยครับว่าจะเอามิล่าออกเพราะว่าช่องเต็มด้วยกับตัดปัญหาเรื่อง Attacker หลายตัวด้วยฮะเดี๋ยวจะไม่พออ่ะอาจจะได้แค่3ลิงก์นะครับขี้เกียจจัดเยอะแยะลิงก์หนึ่งก็คือได้5 flow เมื่อสตาร์ทนะครับ ได้ Essence สีฟ้ามาอีกหนึ่งครับขึ้นขั้นใหญ่ได้ด้วยอ่ะจัดไป ไม่มีอะไรน่าสนใจฮะไปกันดีกว่า และ เจอกับธาตุน้ำแข็งเลยครับโอ้โห
Who's ready to get
ผมเห็นเหมือนมี unique 2ตัวโอ้แล้วเดี๋ยว HP เราพวกภาพเดี๋ยวมันลดไปไวมากครับโอ้โหโคตรแรงโอ้โหเดี๋ยวไม่ทันครับดอกสุดท้ายไม่ทันจริง
Look at Red Red. Does she ever give up?
โอ้เดี๋ยวแรงเวอร์เกินเลยครับ Frostbite ไป 1,500 ฮะคือน้ำแข็งกัดอย่างเดียวเลย Frostbite คือทุกๆ10นะครับ Frostbite จะเป็น50 damage และไอ้ลูก Essence นี่มันทำงานด้วย trigger ได้ด้วยทีละ2ทีละ2ครับทุกๆ3วินาทีกับเขามี unique ครับนี่1ตัวฮะกับนี่อีก1ตัวฮะเหมือนว่าจะมี1ตัวครับที่สามารถ craft ได้นะครับอีก1ตัวนี่มันได้จาก Augment เนาะนี่ครับได้จาก Augment นะครับ1อันส่วนตัวแต่ละตัวนั้นทำงานยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ลิงก์เพื่อลด cooldown ครับแต่เมื่อ trigger เนี่ยก็คือจะ inflict 50 Frostbite ไปเลยครับเท่ากับว่า inflict มาผมโดนไปเลย250หน่วย <laughs> ก็ 10 Frostbite เท่ากับ 50 หน่วยนะครับ inflict มา 50 Frostbite ก็น่าจะโดน 250 เลย โคตรแรงครับ ทุกๆ 4.2 วินาที ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ทำให้ Frostbite แรงขึ้นอีก 50 เปอร์โอเค ไม่แปลกใจที่ผมจะแพ้นะฮะ มาดูตาราง craft หน่อย craft ยากไหม โอ้โห ก็ค่อนข้างยากนะ มันต้องมีเกลวิงนะครับ กับตัวธาตุน้ำมาผสมกัน ซึ่งเป็นตัว legend ทั้งคู่ เพื่อเอาขึ้นขั้นเป็นตัว unique ของฝั่งน้ำแข็งนะครับ และ unique ที่ craft ได้เนี่ย มันจะได้แค่น้ำแข็งเท่านั้นเลยนะฮะธาตุอื่นมัน craft ไม่ได้เนี่ย อย่างธาตุสายฟ้าตรงนี้ครับ ก็สุดที่ legend นะครับ ไม่สามารถ craft ได้ ส่วนมากเราจะมีตัว unique ก็คือจาก augment นั่นแหละ ถ้ามันมาตรงธาตุก็ดีนะครับ ก็โอเคเขาโชคดี ผมแพ้ได้อีกรอบเดียวนะครับ ตัวแตกแล้ว <laughs> คือห้ามแพ้เลย ตอนนี้เราแพ้ไป4ละ หัวใจเหลือแค่1ครับ Demon Claw ครับ มา Demon Claw ไปวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย อยากได้ debuff เหมือนกันนะ เอามาตรงนี้แหละ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ ว่า support ตัวนี้มันลิงก์กับอะไรก็ได้ครับ มันไม่ต้องลิงก์กับตัวธาตุน้ำอย่างเดียว อ่ะ โอเค สวยนะครับ ลูกน้ำมาอีกครับ ลูกน้ำระดับ epic เลย คงจะต้องล็อกไว้ก่อนครับ ตังค์ไม่มีปะ
The arena trembles with anticipation.
เจอกับธาตุ ไฟนะครับ เอ้าเข้าทางเลย ธาตุไฟถ้าเน้น burn นี่คือเราจะทำให้เขา burn ช้านะครับ ตอนนี้ก็ 15 นะฮะ เท่ากับว่า 45% เลยนะ trigger ช้าลง 45% และก็ไม่ทันจริงๆครับ ค่อนข้างช้าเลยฮะ แต่ละตัวคือแบบกว่าจะได้ตีกว่า
You know what you just did is illegal in Korea?
จะได้ trigger ตัวหลัก Molten Punch นะครับ 5.74 บอนฟี่ก็ปาไป 8.20 นะครับ ก็หิวไม่ขึ้น หิวไม่ทันนะครับ รอบสุดท้ายฮะ แพ้ก็จบ ชนะก็จบเหมือนกัน <laughs> เอาช่องมาฮะ ลดการ consume energy ที่ใช้เล็กน้อย Demon Claw หรือไม่ก็ Omni Claw อีกแล้วนะครับเราขายช่องกระเป๋าที่เรามีได้ก็จะดึงได้พอดี แต่มันจะไม่มีที่วางอะดิ วางตรงไหนได้บ้าง มันเหลือช่องอีกแค่ 4 ช่อง 3 ช่องนะฮะ ได้ไปครับ Calm Zone ครับ ตรงนี้ได้ช่องเพิ่มเติมมาอีกหน่อยนึง โอเค เดี๋ยวผมลด stamina การใช้งานของเจ้าตัวน้ำนะครับ ได้ Critical Zone ครับ ไม่เอาแล้วช่องขออะไรมาใส่กระเป๋าเพิ่มอีกสักตัว 2 ตัวได้ไหม เม็ดน้ำนะครับ Water Essence อ่ะ แล้วก็จบเท่านี้นะครับ ตังเหลือ 2 ทำอะไรไม่ได้ละ
Can you feel the excitement in the air?
รอบนี้ครับเจอกับ สายเมฆมาฮะ สาย fog มามีเมฆแบบแทบทุกอย่างเลย เมฆเขียวก็มีเมฆแดงก็มีเมฆสายฟ้าก็มี ซึ่งเราจะตีไม่โดนเนี่ยก็เน้นหลบใส่เป็นแฟน fog มา 2 ตัวฮะ ถ้าหลบปุ๊บก็จะได้ฮิวขึ้นมา ตอนนี้ก็ติด fog ไป 44ฮะตีไม่โดนจริงจังนะครับ ดีที่มีจระเข้มา 2 ตัวฮะแม็กซิสใช้ค่า flow มาเป็น damage แทนครับ แต่อาจจะช้าหน่อยฮะ cooldown ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้ลด cooldown ให้เลย เลือดเราตอนนี้ก็ครึ่งหลอดเหมือนกันครับตีไม่โดนครับไปฮิวให้เขาเหมือนจะแตกครับ เหมือนจะแตกอยู่เหมือนกัน อีก 16 โอ้โห แล้วเขาฮิวมา โอ้โห
Believe it?
เฮ้ยเอา เรื่องเลยเนี่ยผมไม่เคยเล่นสายเมฆขนาดนี้เลยนะครับแปลกใหม่ดีฮะเกือบแตกอยู่เหมือนกันครับคือถ้าไม่มีจระเข้เนี่ยแตกไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยชนะได้ด้วยจระเข้เลยเพราะว่าแค่มีค่า
Let's hear it for our champion!
flow ขึ้นมาก็คือได้ damage ขึ้นมาเลย65 65วันนี้ก็จระเข้แบกนะครับ715เลยฮะ damage อ่ะประมาณนี้ก็เลยกันครับสำหรับวันนี้ฮะอยู่กันกับธาตุน้ำนะครับมีเป็นจระเข้ที่เอามาเป็นตัวแบกหลักนะเน้นสร้างค่า flow ก็เหมือนว่าจะใส่ได้3ตัวด้วยซ้ำนะครับค่า flow ผมยังพอเหลือๆอยู่ก็ถ้าหากว่าคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ